มาฟังกันหมดี๋ยต้องการมาฟังแบบนี้อยากจะพูดภาษาภาษาอีสานนี่ฟังมันนุ่มบรรยายตาแตกจริงอยากจะฝึกในรูปภาษานี่ดีกันภาษาภาษาอีสานเพราเราเป็นมาองใหมือก็ฟังได้แต่ว่าถ้าภาษานแท้ๆกันไม่ไหวเพราะไม่ค่อยเอาใจใส่มั้งเนาะ มันจะมาอยู่กับพวกเจ็กไม่รู้ภาษาเจ็กไปคือดดยกันไปเจ็กไม่รู้ภาษาคือไม่เอาใจใส่นะทางกลางมาหาภาคีสารก็เหมือนกันได้ยินบ่อยได้ไม่เอาใจใส่นะครับจะมาเพ <c oughs> ียงแค่วันของวันกลับไปวัคื <c oughs> อใครใครใครเอาไปจะไปจะไปมาธนาชาติเดี๋ยวนี่ยครับผมเนาประรกันตังใจตัางธรจมกัทุกๆุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังตัมังสังฆังนะมัสสามิอิโตุปารังสักจังตัมโมโสุตัปโธติ เอาประกันตั้งใจฟังอวาดซึ่งพวกคณะแสวงบุญทั้งหลายที่มาวัดปกอะคงนี้ก็หลายรอบแล้วแต่ว่าในคนที่เคยมาแล้วก็มีที่ยังไม่เคยมาก็มีวันนี้ก็คงเปียนทิศนั้นเหมือนกัน การทัศนาศึกษาด้วยทัศนาจรการทัศนาจรการทัศนาศึกษาอันนี้ชื่อว่าเราสร้างให้มันเกิดประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นสมัยก่อนชาวกรุงกับชาวอีสานนี่ไม่มีหวังที่จะพบกันเพราะทางกรมนาคมก่อธรรมะถวันนี้รู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผู้มีกำลังปัญญามาีศรัทธาชักชวนญาติพี่น้องขึ้นมาภาคีสานนี้ซึ่งเขาถือว่าภาคอีสานนี้เป็นประเป็นเป็นสถานที่แห่งแรงเป็นต้นแต่ว่าในเวลานี้ก็พอจะอยู่ได้แต่บางบางคนชาวกรุงเทพมาไม่อยากกลับบ้านก็มีมันเป็นบ้างแห่ง อย่างนี้แหละที่เอกว่าเขาเล่าว่ามันเป็นอย่างนั้นว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าเราได้ยินเดี๋ยวเราก็เชื่อซะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนั้นมักก็่ม่ไปใจไปของแน่นอนถ้าเราได้เดินมาทัศนาจรทัศนศึกษาด้วยตัวเองอย่างนี้แล้วเนี่เป็นต้นก็จะรู้จักว่าสถานที่นี้หรือภาคอุสานนี้มันเป็นอย่างไรนะ่ปัญหาที่จะสงสัยใน อันนี้มันประวัติไปแล้วเพราะเรามาเห็นเองตัวเองธรรมะนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นคนพูดก็ดีท่านอาจารย์เล่าให้ฟังเทศให้ฟังก็ดีเป็นต้นแต่พอเข้าใจแต่ยังไม่ถึงเข้าไม่ถึงเข้าไปอยู่ใจยังไม่ถึงอันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นถ้าเราฟังธรรมเองโดยการที่คนคนอื่นเล่าให้ฟังให้อววาด อย่างปัจจุบันในเดี๋ยวนี้เป็นต้นก็เข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามันเข้าใจไม่ถึงอืมันเข้าใจไม่ถึงเข้าไปเฉยๆแต่ว่ามันไม่ถึงถ้าเราเอาไปพีจารณาปฏิบัติตามความรู้ความเห็นของเราที่ได้จํามานั้นก็เกิดมีปัญญาเกิดขึ้นสุตตมัญาปัญญา ปัญญาคือจากการฟังอันนี้เป็นหลักอันหนึง่งฟังแล้วไปคิดพินิษฐิจารณาขยายออกให้มันกวา้างแตรรวมเข้าให้มันน้อยแล้วขยายออกให้มันใหญ่อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเราเออกไปคิดมันก็เกิดปัญญาขึ้นแขนงหนึง่งเป็นสุตามายปัญญากินตะมายะปัญญา อันนี้เป็นโลกีนิสัยโลกุตรปัญญานั้นคือปัญญาเกิดจากการปฏิบัติเกิดจากการรู้เองเกิดจากการเห็นเองอย่างญาติโยมมาถึงวัดประโคงวันนี้ตอนตอนก็ได้ยินเรื่องการขาเล่าให้ฟังก็รู้จักอยู่แต่มันรู้ไม่ถึง วันนี้ได้มาด้วยตนเองถึงวัดป่าคงไปฟังโอวาทเจตมาห้โอวัตนี้เรียกว่ามารู้เห็นเองที่วัดเด็กมารู้ตัวตมาที่วัดนี้ได้ได้ฟังธรรมะด้วยตนเองปัญหาที่จะเกิดขึ้นว่าวัดป่าคงนั่นไกลเท่าไรเป็นอย่างไรท่านอาจารย์เป็นอย่างไรรูปร่างสันฐานวันลนะเป็นยังไง ปัญหาเหล่านี้คงคงจะหมดราวันนี้ตากญาโจอังหลายซึ่งได้มาเห็นในตนเองอันใดนอันนั้นก็เหมือนกันฉันนั้นไอธรรมะซึ่งเป็นของพระผู้มีพระภาคกานประกาศไว้นั้นเรียกว่ามันเป็นธรรมะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราฟังธรรมะแล้วก็รู้ธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมะ,แล,รรมะแล้วก็เห็นธรรมะ เพียงเท่านี้ยังไม่พอรู้ธรรมเห็นธรรมยังไม่พอจะปฏิบัติต่อไปอีกว่าจนตัวเรามันเป็นธรรมให้จิตใจเรามันเป็นธรรมรู้ธรรมก็ไม่เอาเห็นธรรมก็ไม่เอาปฏิบัติธรรมก็ไม่เอาเป็นต้นจะต้องเห็นธรรมจะต้องเป็นธรรมพูดก็เป็นธรรมการนึกคิดเป็นธรรมอะไรมันเป็นธรรมไปทั้งนั้น ถ้าหากว่าเราเป็นเช่นนั้นปัญหาที่เราจะทัศนาจรในข้างนอกนั้นมันมบ,บไปแต่ว่าสิ่งทั้งหลายดังนี้มันเกิดแก่การรู้การเห็นการเป็นการเดินมาทัศนาจรเห็นนั่นแหละอนี้เป็นตัวอย่างเะ่นนั้นการปฏิบัตินี้จึงเป็นสองที่สัมพัญมันก็เปรียกกันกับที่ว่าเราไหว้พระ พระุทธวายพระธรรมพระสงค์พอพวกเรานับถือพระพุทธพระธรรมประสงค์แต่ความเป็นจริงเราก็ไหวไปอย่างนั้นก็มีว่าพระพุทธมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จักดะยินข่าวว่าพระพุทธนั่นทันดีทันเดือนประเสริฐก็กราบท่านพระธรรมนั่นทันดีเลือประเสริฐก็กราบท่านพระสงฆ์นั้นท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรื่องไสก็กราบ่านนี้แต่ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไง ถ้าทำนั่นเป็นอย่างไรพระสงฆ์นั่นเป็นยังไงหารู้ไหมเพราะยังไม่เข้าใจเพราะขาดการปฏิบัติตนเองอดูเดี๋ยวเราจะคิดไปว่ามสมัยนี้ถ้าเราเกิดพร้อมพระพุทธเจ้านั่นเราก็จะเห็นธรรมะง่ายขึ้นวันนี้ทนิพานไปแล้วนานเสียมันสายไปแล้วเราจึงเกิดมาพบ แต่คำสอนของท่านถ้าหากว่าพระพุทธองค์ยังอยู่ฉันก็จะบวชเหมือนกันเนี่ยใครก็จะบวชเหมือนกันแหละเปล่าไม่เป็นเช่นนั้นพระพุทธจเจ้าสัายยังไม่ผ่านพระพุทธจเจ้าสัายยังไม่ตายพระพุทธจเจ้ายัางมีอยู่ได้ทรงพรากรุณาที่จะพยายามโปรดสัตว์ทั้งหลายอยู่ทุกเวลาแต่เราม่ค่อจะรู้เรื่องกันเป็นต้นเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจในธรรมะ ธรรมะคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้แหละที่มันมีอยู่ธรรมะนี้เป็นของมีอยู่ตัง้งแต่ไหนแต่ไรมาพระพุทธเจ้าจะรู้ก็มีอยู่พระพุทธเจ้าไม่รู at ้อ네ันนี <im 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 ้ก็มีอยู่พระพุทธเจ้าจะเกิดอันนี้ก็มีจะไม่เกิดก็มีอยู่ส่วนนี้เรียกว่าธรรมะทำส่วนนี้ที่จะทําพระพุทธเจ้าคือสีธาตุราชสมานให้เป็นพระพุทธเจ้า พ่าอา้อซ้ำมันี้ไม่ขาดไปจากโลกดีทีเดียวอันนี้คือสัญ,ญธรรมคือความจริงมันเป็นธรรมชาติเป็นของประจําโลกอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไปที่ไหนแม่คงสงเด็จพชทศมาสัมพุทธ,ธเจ้าเราท่านมีบุญญาบารมีมากมีปัญญามากจึงมาค้นพบของเก่านี่เองเดี๋ยวทําทเก่าของเก่าคือความจริงนี่มันมีอยู่ท่านก็เข้าใจในสภาวะธรรมทั้งหลายเหล่านั้น เอาไปประพฤติปฏิบัติเป็นต้นก็รู้แจง้งแทงตรอดสิ่งทั้งหลายตั้งวงเป็นสัจธรรมอยู่ในใจของท่านนั่นเองทำทั้งหลายเหล่านี้แหละทำประพุทธจเจ้าให้เป็นให้เป็นประพุทธจเจ้าหรือทำศีธาตุดาจักรมานให้เป็นประพุติเจ้าศีธาตุดาจักรมานแต่ตอนเหมือนเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่แหละเป็นธรรมดาหรือเป็นธรรมชาติอย่างนี้ แต่ว่าพวกเรานี่ปัญญามันน้อยบุญรัสนาบรารมีมันน้อยไม่เหมือนท่านท่านจึงบรรพุธรรมะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นจึงได้ชื่อว่าท่านกัจรู้เป็นพระพุทธเจ้าคือกัสจรู้ธรรมะอันแท้จริงนี่เองไม่กัสรู้อย่างอื่นไอ้ความเบ่งบิงตาหูจมูกปีนกายของท่านเ็ายังอยู่อย่างเกา่าอ่แหละนี่ยยังอยู่อย่างเกา่า อืตาเห็นรูปหูฟังเสียงก็เห็นอยู่อย่างเก่านั่นแหละอันไหนสวยไม่สวยอันไหนงามไม่งามดีไม่ดีก็รู้สึกอยู่อย่างเก่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นดูกรีดีซายเป็นต้นท่านเกิดสองครั้งพระพุทธเจ้าของเรารูปกายของท่านเกิดอืเกิดมาครั้งเดียวคือกำเนิดเกิดในครั้งเดียว นามกายของท่าน,นเกิดขั้งที่สองสองครั้งขั้งที่สองก็กัดสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคือมันเปลี่ยนด้านจิตใจมันเปลี่ยนไปนหมดทุกอย่างนามกายอันหยาบมันก็หายไปหมดเป็นต้นคือความไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนั่นหายไปจากจิตใจของท่านก็เรียกว่าท่านตายไปท่านตายไปที่เกิดไปแล้วก็ตายไป นนามกายที่บริสุทธิ์ผุดฟองอันเกิดมาจากวิชานิจารณะทั้งหลายนี้เป็นต้นเป็นนามกายที่เกิดขึ้นครั้งที่สองดังน,น,นั้นจะเปรียบว่าพระพุทธเจ้าเกิดสองครั้งก็ได้เกิดด้วยรูปกายครั้งหนึ่งนามกายครั้งหนึ่งเกิดนามที่บริสุทธิ์ผุดฟองนี่เป็นพระพุทธเจ้านี่ก็เพราะอะไรท่านก็อาศัยพัฒนาจรเหมือนพวกเรานี่เอง เหมือนกันก so ับพวกเราชื่อทัศนาจรเหมือนกันทัศนศึกษาก็เหมือนกันแต่ว่าความรู้ความเห็นอาจจะเป็นคนในอย่างกับพวกเราพวกเราอาจจะไปดูต้นไม้อาจจะไปดูแผ่นดินอาจจะไปดูต้น้าเดวก็เพลินไปอย่างนั้นก็ได้ฉันได้ไปที่นั่นที่นั่นสนุกนี้ที่นั่นไม่สนุกนี้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ก็ยังดีกว่าคนที่ยังไม่ได้มามันเห็นอย่างนั้น มีศาสนาจรตามธรรมชาติพระพุทธเจ้าของเราตั้งศาสนาจรด้วยปัญญายานของท่านรู้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นพ้วนแก่เก,ก็บตายกันทั้งโลกเนี้ท่านก็เห็นชัดอดีตท,ท่านก็เห็นชัดปัจจุบันท่านก็เห็นชัดอนาคตท่านก็เห็นชัดเห็นชัดว่าโลกนี้มันก็ไม่มีอะไรมีแต่เรื่องมันเป็นอย่างเนี้ยอ เรื่องมันเป็นอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างอื่นเอมันจะดีมันจะชั่วมันก็เป็นอย่างนี้เองของมันเกิดขึ้นแล้วเบื้องต้นกลางมันก็แปลไปแปรไปในทางกลางผลจะสุดมันก็เสื่อมไปถ้าอย่างนั้นให้รู้จัก,กว่าคุณประโยชน์ของความดีและความชั่วทั้งหลาย็วามือนกันกับที่โบทวัดประภงวันเน,นี้ที่มาดูวันเนี้ย อาตมาก็นั่งดูค่อยๆสังเกตุเอ้ยบางคนแม่มันสวยเกินไอ้บางคนก็แ่ไมีสวยแต่มันแปลกน่เหมือนโบสถ์มันก็ไม่เป็นอะไรนะไอ้คนที่ว่าโบสถ์สวยกับคนที่ว่าโบสถ์ไม่สวยมันมีราคาเท่ากันคนที่ว่าสวยแล้วก็ว่าจะทำต้องทำแล้วก็กลับบ้านเหรอไอ้คนที่ว่าไม่สวยจะทำต้องทำ้อก็กลับบ้านครับเขามาเดินมาอยู่ตรงนี้กับต่างปีกับต่างชาติครับอย่างั้นคนที่ว่าสวยแลจะหนีไป คนที่ว่าไม่สวยถ้า่างนี้ไปโบสถ์ยังอยู่อย่างเกา่านะตัวเราท่านทั้งหลายนี่ก็หมือนกนฉชน,นอย่าลืมทัศนาจรหรือทัศนศึกษาด้วยตัวเองเดินไปโน้นทางล่างมันถึงปลายเท้าทางบนมันถึงศีรษะทัศนาจรดูอย่าบนศีรษะไปหาปลายเท้าพี่จะถึงแต่ปลายเท้ามาบนศีรษะนี่มันเรียอะไรบ้างน,นี่เขาเรียกว่ากายมันมีเท่านี้ เอนจะเป็นยังไงก็มีตอนนี้ข้างบนก็ศีรษะข้างล่างก็ปลายเท้ามดแค่นี้พระพุทธเจ้าท่าจะสอนดีว่านีอะไรคือกายให้รูปกายของเราส่วนนี้ว่ามันเป็นเสียอย่างนี้มันมีผิวพรรณบรรณะก่องใสไม่สะอาดสะอาดสม่ำเสมอกันทั้งนั้นเป็นอย่างนี้แต่นี้เราก็เห็นตายข้างนอกไอ้คนนั้นสวยไอ้คนนี้ไม่สวยไอ้คนนั้นสูงคนนี้ต่ำเป็นธรรมดาแต่ยังไม่เข้าถึงตาย แต่เราทัศนาจรเป็นทัศนาศึกษาในกายเขาละเอียดไอ้ของที่ตายในกายมันมีอะไรบ้างที่พระพุทธเจากก้าสอนว่าให้พิจารณากายเมื่อเห็นกายแล้วไปพิจารณากายในกายอีกมันจะเป็นไงทําไมถึงเป็นอย่างนั้นคือให้มันแยกภายกับไปอีกว่าเรา,าดูร่างกายแลว้วก็ผิวเผินเท่านั้นแนีะไอ้คนนั่นสวยไอ้คนนั่นไม่สวยอย่างนี้เป็นต้นมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาอันนี้กายกันนอก ถ้าจะน่ศึกษากินกายในกายนั้นมันเป็นยังไงกายในกายของคนทุกคนไม่มีอะไรจะแตกกันสักนิดหนึ่งนะนะไม่มีอะไรจะแตกกันสักนิดหนึ่งพูดง่ายๆการทานอาหารตอนเช้าวันนี้หรือตอนเย็นวันนี้ก็เหมือนกันมีแต่ของนี่ดีทางนั้นน่ยมันแปลกกันนะแล้วก็เข้าใจว่าของมันดีนะแต่ที่มันเข้าไปมันเป็นของดีนะมีราคามากต่ำสูงประการทางนั้นเนี่ย เมื่อจะไปในท้องและออกมาที่ไหนราคาเท่ากันเด่๋ยนั้นไม่ได้แปลอะไรกันเลยอันนี้ของฉันราคามากอันนี้ของฉันมีอะไรไม่มีใครแย่งกันเลยเป็น้นแต่เมื่อจะเข้าไปในจานนี้เท่านั้นจานนั้นเท่านี้จานนี้แต่แย่งซื้อแย่งขายแย่งกินกันแต่มันออกมาแล้วมันมีราคาเท่าๆกันนะเคยเห็นไหมนี่อาชารยเราทัศะนศึกษาไอ้ภายกายในกายมันจะรู้เป็นอย่างนี้ ว่าเหรียเจ้นี้เรา็รึกกบไปอีกเออไอ้คนเรานี่มันก็แป็แตกกันนะจะไม่ควรยึดมั่นไม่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 ควรถือมั่นนะเอ่ก็ต้องเปลี่ยนอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าไอการเกิดแก่เก็บตายลักษณะนี่มันเสมอเสมอกันจะนั้นท่านจึงให้โอวาทตัอเราท่านทางหลายว่าม้านญาติพี่น้องอันเดียวกันเรามา้วยการไปด้วยการอยู่ด้วยการนี้เป็นญาติญาติคือความเกิด ญาติคือความแก่ญาติคือความเจ็บญาติคือความตายอันนี้ส่างเดเป็นญาติกันทั้งนั้นเนี่ยนี่มันญาติกันมันเหมือนกันอย่างนี้ไอ้บางคนที่ไม่รู้สึกกระไรไม่เหมือนกันไอ้คนนั้นมันเป็นอย่างนี้ไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้ากันจบมารวมยอดเลยว่ามันเหมือนกันเกิดมาก็เหมือนกันแก่มาก็เหมือนกันเจ็บมาก็เหมือนกันตายก็เหมือนกันไม่มีอะไรจะไม่เหมือนเลย มันเหมือนกันทั้งนั้นมิฉะนั้นพวกเราถ้ามองดูกายแล้วงมองดูกายในกายว่ามันมีอะไรบ้างมันเหมือนกันที่ตรงไหนมันแตกกันที่ตรงไหนถ้าเราเห็นธรรมะอย่างนี้สมู่รเสมอแล้วเป็นต้นนะลาคโทสะโมหังกพราลงไปมันเหมือนกันมนุษย์น่ะเหมือนกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่ามันมีเหมือนกันฉะนั้นสันติจัดเป็นญาติ ญาติคือความเกิดเกิดก็เหมือนการแกม่มาญาติคือความแก่มันก็เหมือนกันญาติคือความเจ็บม,เบมันก็เจ็บเหมือนกันญาติคือความตายทุกคนเ้นก็ต้องตายเหมือนกันอย่างนี้วิฉะนั้นเราไปคิดแยกนะเราไปคิดแยกะนะเพราะเราไม่รู้จักความเป็นจริงเพราะอะไรเราไปทัศนาจรนะก็ไปดูแล้วก็เที่ยวไปดูเฉยเฉยไม่ใจทัศนศึกษา ทัศนศึกษาแลก็ปนกันไปด้วยทัศนจรทัศนจรกับทัศนรมการดูแลจาระกัเนเที่ยวไปไม่ต้องทิ้งมันมาเราเดินไปเราเห็นเราต้องพิจารณาเรื่อยๆไปทัศนศึกษาอันนี้ที่บ้านเรามีไหมอันนี้ที่เมืองเรามีไหมไอ้คําพูดเช่นนี้เราเคยยินบ่อยไหมหรือเพิ่งได้ยินวันนี้อย่างนี้เป็นต้นเราควรจะพิจารณาอย่างทัศนศึกษา ก็มาจากกรุงเทพอย่างนี้ก็ไปหาฉันฟ้นก็ไปโน่นไปนี่บ้างเนี่ยทัศนะนาโลกนอกๆน,นะทีนี้มาถึงวัดประพง์นี่ก็ทัศนามาเรื่อยละแต่นี่ไปมาถึงนี่ทำ่มทัศนศึกษาให้เที่ยวดูในกายของเราให้รู้จักกายของเราให้รู้จักกายให้รู้จักของอยู่ในกายของเราว่ามันมีอะไรไหมให้เรารู้จักเช่นนี้เมื่อเรห็นเช่นนี้เราจะรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อรู้ธรรมนะเราจะปฏิบัติธรรมะเมื่อปฏิบัติธรรมะเราจะเห็นธรรมะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเป็นญาติจริงญาติความเกิดจริงญาติความแก่แจริงญาติความเก็บญาติความตายมันจริงจริงอย่างนั้นที่นี่เมื่อเราเห็นชันนั้นเนี่ยเป็นตนเรกาก็พยายามปฏิบัติธรรมะให้เป็นธรรมให้เป็นธรรมให้เราเหมือนกับเขาให้เขาเหมือนกับเราเหมือนกันทั้งนั้นเห็นพ่อคนอื่นเขาก็เรียกว่าพ่อเราเห็นแม่คนอื่นเขาก็เรียกว่าแม่เราเห็นของเขาก็เรียกว่าของเรา ของด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนกันเท่านั้นแนะถ้าเห็นเป็นอันเดียวกันเจนนี้เราก็รู้จักธรรมะเราก็เป็นธรรมเป็นเอโกธรรมโอธรมรมมีอันเดียวตานี้คนก็คือมีคนคนเดียวตอนี้ไม่มีคนหลายคนธรรมะก็คือมีธรรมอันเดียวตอนี้ไม่มีธรรมลายอย่างเจนนี้ไอความเห็นของมนุษย์ทั้งหลายมันมารวมกันเ่นนี้แล้วเป็นต้นมันก็ษามมาคีกันสมาคีความรักรรรสมคคีความเมตตาอารีซึ่งดำเนการ ความสามัาคีอันนี้มันพร้อมกันแล้วเป็นต้นมันก็ยกอะไรขึ้นมายกคนงานความดีขึ้นมาสู่ใจมนุษย์ได้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนเราไปยกถอนไม้อะไรเป็นต้นเรามีคนจะยี่สิบสามสิบคนนะถ้าไปสามัาคีกันมันยกขึ้นไ่ได้แล้วถ้าพร้อมกันสามัคคีกันมันยกขึ้นไปเดียวเียวได้แต่ะนี้ยของหนักมันก็เบาของยาวมันก็สั้นเป็นต้นของยากมันก็ง่ายขึ้นอันนี้กเหมือนกันฉันนั้นเพราะพวกเราทางไหนเมื่อเห็นว่าเรามันเปลี่ยนเช่นนี้แล้วตั้งใจ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติแล้วถ้าเราเป็นทัศนศึกษาเราจะอยู่อย่างนี้ว่าเรารู้จักกันอย่างนี้แหละที่ไหนอยู่ที่ไหนสบายไม่มีอะไรเป็นพิษไม่มีอะไรเป็นภัยเพราะอะไรเพราะเปลี่ยนความเห็นเท่านั้นแหละไอ้ความเห็นนี่เป็นสัมมามัติมิเป็นมิจฉามัตไอ้ความเห็นปิดนี่เป็นมิจฉาซึ่งเกิดขึ้นมาภายใตจิตของเรานี่เองไอ้โทษตั้งหลายทั้งปวงที่มันจะมีมากเกิดขึ้นมานั้น จะเป็นโทษอย่างร้ายแรงกว่ามิจฉาทิฏฐิแล้วไม่นี่ไอ้ความเห็นผิดพาให้คนต่ำช้าเร็วซามตายคนประพฤติไม่ดีไม่งามตลอดประเทศชาติจะร่วมโจมไปก็เพราะความเห็นผิดนี่เองพระพุทธเจ้าฉันเจอไอ้ความเห็นผิดนี่คือเทวทัตท่านมองหาไอ้ความดีของเทวทัตมันมเแเต่น,น้อยนะนีะ่ปลายเส้นผลจำมารีวายังไม่ได้เลยความบริสุทธิ์นั้นท่านเรียกว่าไอ้ความผิดนั่นแหละ เป็นต้นเป็นมิจฉาเทติถ้ามิจฉาเิติเกิดเป็นมาแล้วความทุกข์ยากความลําบากความร้อนรนประบนกระวายทุกประการมันพร้อมมันเกิดขึ้นมาเลยท่ทานจงวะมันเลวที่สุดมันปิดที่สุดเพราะความห็นปิดเป็นมิจฉามากเป็นต้นอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราไม่ควรจะศึกษาหรือแม้เราศึกษารู้แต่ก็ทิ้งมันไปนี่เรียกว่าละไปปฏิบัติละสามมาิทฐีนี่คือความสามัคคีความเห็นชอบ เห็นว่ามนุษย์เราทางายม,มันเหมือนกันเป็นคนแก่คนเกบคนตายเหมือนกันใครก็เหมือนกันทั้งนั้นเนี่ยมีเกิดบองตนก็มีแปรทำตางมีแปรทำตางที่สุดก็มีดับไปเป็นอย่างนี้ทุกๆท่านทุกๆคนถ้าเราเห็นเช่นนี้มันก็เรียกว่าคนนั้นก็เหมือนกันเท่านั้นแหละอยู่ไปเท่านั้นเหมือนกันเท่านั้นไม่แปลกอะไรกันถ้าไม่แปลกกันมันก็เข้าชิดกันต่อใกล้กันเป็นญาติกันเป็นมิตรกันคือเป็นคนคนเดียวกันเท่านั้น เหตุฉะนั้นเมื่อความเห็นเราเป็นที่นี่เรียวว่าเราก็เป็นธรรมไปที่ไหนก็เป็นธรรมนั่งอยู่ก็เป็นธรรมเดินไปก็เป็นธรรมตามองเห็นก็เป็นธรรมหูฟังเสียงก็เป็นธรรมจมูกรมกลิ่นก็เป็นธรรมดิ้นดิ้นรก็เป็นธรรมมันเป็นใส่อย่างนี้เมื่อเราเห็นเจนนี้เรียกว่าเราก็ป็นชาเห็นธรรมะเมื่อเห็นธรรมะล้วก็เห็นพระพุทธเจ้าเราใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราใกล้ธรรมะแล้วก็ใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราเห็นธรรมะแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้า ทำไมพระพุทธเจ้าก็คือธรรมะนั่นแหละปวดเดือดจริงจริงนั่นคือธรรมะธรรมะก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นเองสียธาตุบาตรจกุมานแต่ยังท่านไหมนบนรรลุธ,ธรรมะคือคำสอนอันนี้ทั้งก็เป็นคนธรรมดาถ้าทาารเห็นธรรมะอันนี้ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าก็ะสะแสดงว่าบ่เกิดของพระพุทธเจ้าคือธรรมะถ้าเรารูจักธรรมะเป็นต้นก็รู้จักพระพุทธเจ้าเราเข้าไปใกล้ธรรมะเราก็ใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังอยู่วิชัยว่าท่านหนีไปแล้ว่านยังอยู่ทุกวันนี้แต่ก็ยังคอยจะโปรดสัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีความเข้าใจพระพุทธปฏิบัติตามเป็นต้นเพราะเพราะว่าสิ่งที่ผิดมันมีอยู่แล้วสิ่งที่ถูกมีอยู่แล้วเป็นต้น,นถ้าทำผิดมันก็ผิดถ้าทำถูกมันก็ถูกเป็นเช่นนั้นเพราะความจริงมันมีอยู่นี่คือสัจธรรมสัจธรรมนี้ทำคนใน้เป็นพระพุทธเจ้าสัจธรรมนี้ทำมนุษย์ใน้เป็นมนุษย์ นุษย์จะเป็นเทวราทำให้เทวราเป็นพระเ,เป็นต้นก็เขาจะจำนี้วิชันตํกเนิดที่เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าพระบรมครูเราเกิดมาจากธรรมะเพราะท่านบนรรลุถึงธรรมะเห็นธรรมะแล้วท่านก็เป็นธรรมะนี่แตเพราะท่านเป็นผูน้ทัศนาจรทัศนาจรไม่จะดูไปเฉยๆไม่จะเดินเที่ยวเฉยๆแต่มีทัศนศึกษา ก็ดูไปด้วยศึกษาว่าอันนี้มันเป็นยังไงอันนั้นมันเป็นยังไงร,รู้จักสิ่งทั้งหลายดังนั้นก็มาวามเห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี่มันก็ดื้อ,อนอนิจจังนั่นเองแหละเรื่องทุกครังเรื่องอนาาัตตาไม่ใจตัวไม่ใจตนไม่ใจเล่าใจเขาทั้งนั้นเนีเ่ยเมื่อท่านเห็นชัดลงไปแล้วเป็นต้นท่านก็เห็นอน,นิจจังเห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงท่านเห็นของไม่เที่ยงก็คือท่านเห็นของเที่ยงนั่นเองเห็นของไม่จริงจังก็คือท่านเห็นของจริงจังนั่นเองเพราะปัญญาของท่าน ฉะนั้นวันนี้ที่มาพบกับญาติโยมชาวพนกรที่มาทัศนาจรมาทัศนาศึกษาให้มันประปนกันไปเรื่อยไปมาเที่ยนี้ให้มันได้อะไรไปในใจของเราสิจะมาหลายหนแล้วนะให้ได้อะไรส่วนใดส่วนหนึ่งไปในใจของเจ้าของให้เป็นทีมั่นให้เป็นที่พอใจต้องโปรดเราว่าไม่ต้องขาดทุนเมื่อเรามาวันนี้นะออกจากสถานที่บ้านเกิดเมืองนอนมา หลายชั่วโมงเหมือนกันทิ่มสถานการงานบ้านช่องมาแล้วหาโอกาสมาฟังธรรมะแล้วมาทัศนาจรแล้วพัฒนาศึกษาให้มันเกิดบุญให้มันเกิดกุศลให้มันเกิดประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นขาก็เป๋แขนจะเป็นน่อยเดียว่าคงไปสมบูรณ์นะในบริสัตย์ทั้งหลายไม่สมบูรณ์ก็คือเข้าใจผิดนะเ <c oughs> ข้าใจผิดจะ่ไปทัศนะดูเฉยๆเดกลับไปบ้านไม่มีอะไรไปฝากลูบบกฝากหลาน ฝากพ่อฝากแม่ฝากตัวเขาเองก็ยังไม่มีเลยนี่จะทำไงฉะนั้นออกไปที่นี่เป็นทัศนศึกษาให้รู้สิ่งที่ควรรู้ให้เห็นสิ่งที่ควรเห็นให้ประพฤติปฏิบัติไปยหางนี้เห็นไปทีลนะ,ทะน้อยทีละเพิ่มเข้ามันกว่ามากไปเองเดี๋ยวเป็นต้นเปลี่ยนความเห็นผิดในมันถูกเข้าเปลี่ยนความเห็นในมันถูกเพื่อมันถูกเข้ามันก็หมดผิดหมดผิดมันก็สมบูรณ์ทำตัวเราให้สมบูรณ์เป็นพุทธบริษัทที่สมบูรณ์ด้วยเนฉะนั้นวันนี้ขอโยติการ แสดงธรรมะแก่ญาติโยมทั้งหลายพ้นจิตสุดท้ายนี่ขอให้โยมทั้งหลายทำกิจให้เป็นโอปานายกธรรมน้อมธรรมะอันนี้ไว้ในใจน้อมใจของไปหาธรรมะอย่าน้อมธรรมะก็ม,รรมาใส่ใจนะอย่านอ้อมอย่าน้อมอาจารย์ไปหาเด็กนะอ,อาจารย์โรงเรียนเนี่ยไปหาเด็กนะให้เด็กไปโรงเรียนอย่าไปน้อมโรงเรียนมาหาเด็กนะมันจะขี้เกียจนะอันนี้คือให้น้อมเรา,เาไปหาธรรมะ อย่าน้อมธรรมะกับมหาเราเราเป็นลูกศิษย์ก็ต้องไปหาครูอย่าน้อรรมครูมาหาเราถ้าเราน้อมธรรมะมาหาเราเหมือนก็นไม่ค่อยดีเราจะน้อมเราไปหาธรรมะเจนนั่นจริงเป็นคารวะนิวาโตจาสันตุจิตจกันตินิสตาเป็นผู้ไม่ลืมตระกัรยตวะธีีของบุคคลที่มีคนเป็นต้นเจนนั่นวันนี้ขอเพื่อำนาาแห่งคุณภาษีตระรตนัตาย ยงปกปักรักษาพกท่า,ทานทั้งหลายเดินทางไปให้สะดวกอย่ามีกุสัสรรคขัดข้องในระว่ังทางทางออกจากนี้ให้ถึงจุดทีประสงค์พ้นจิตจุดท้ายจนถึงบ้านถึงช่องหรือความสวัสด,ดีด้วยอำนาจแห่งคุณภาษีศาสาตายอย่างเรือนพ้นอันนี้ขอความสุขความเจริญแก่จงมีแก่พุทธบริษัททั้งหลายทุกๆคนเทิน